สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมช่องบ้านสวนคุณครูนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะก็อยู่ที่บริเวณหน้าร้านข้าว หมกไก่นะคะ หรือไก่ทอดหาดใหญ่ ร้านบังยุค่ะ สาขาไร่ขิงค่ะ ซึ่ง อยู่บริเวณนะคะกลาง ทางเข้าวัดไร่ขิงค่ะ ซึ่งสังเกตได้จาก เซเว่นอีเลฟเว่นนะคะ จะอยู่ข้างเซเว่นอีเลฟเว่นเลยค่ะ แล้วก็จะอยู่ ตรงข้ามร้านข้าวแกงไร่ขิงสาขา1นะคะ เป็นร้านขึ้นชื่อค่ะ ค่ะ ก็เดี๋ยวพามาดูด้านในร้านเลยนะคะ ค่ะ และนี่นะคะก็คือเจ้าของร้านของเรานะคะ น้องแต้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
ก็ ตอนนี้นะคะ พวกเรากำลังจัดเตรียมนะคะ ข้าวหมกไก่ค่ะ ซึ่งข้าวหมกไก่อันนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะนำไปบริจาคให้กับทางบุคลากรทางการแพทย์ แล้วก็ ผู้ป่วยนะคะ ซึ่งตอนนี้ พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลสามพรานไร่ขิงกันนะคะ ตรงนี้เป็นข้าวหมกไก่ที่ ทำขึ้นเพื่อบริจาคค่ะ ซึ่งข้าวหมกไก่นี้นะคะ ก็ได้รับการสมทบทุนมาจากครอบครัวสุภการสิริและเพื่อนๆ รวมถึงคุณแม่มนทิพย์สายสุนทร คุณยายจำเลียงนะคะ แล้วก็รวมทั้ง เจ้าของร้านไก่ทอดหาดใหญ่สาขาไร่ขิงวันนี้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาช่วยน้องแต้วจัดเตรียมข้าวหมกไก่กันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปบริจาคให้ทางโรงพยาบาลไร่ขิงสามพรานค่ะ ค่ะ แล้วก็จะพามาชมหน้าตาของข้าวหมกไก่นะคะว่า 40 บาทเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเห็นนะคะว่า ไก่ชิ้นโตๆเลยนะคะ 1 น่องเต็มๆนะคะ บอกได้เลยว่าแค่ไก่นะคะ ก็คุ้มค่าสมราคาแล้วนะคะ แต่ยังมากด้วยประโยชน์นะคะ จากข้าวที่มีการปรุงแต่งรสชาติจากขมิ้นนะคะ แล้วก็ เครื่องปรุงต่างๆนะคะ หอมนุ่มนะคะ แล้วก็มีน้ำจิ้มที่บอกว่าเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดเหมาะกับการทานข้าวมันไก่นะคะ สูตรเด็ดมากๆเลยค่ะ ก็เดี๋ยวเราจะพาไปชมนะคะ เจ้าของร้านทั้งสองท่านค่ะ ก็ ช่วยกันทำนะคะ เมนูนี้ให้เราได้รับประทานกันค่ะ เดี๋ยวพามาชมค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ และนี่นะคะก็เป็นน้องแต้วนะคะ กับบังยุค่ะ ซึ่ง ใช้เป็นชื่อร้านข้าวไก่ทอดหาดใหญ่นะคะ หรือร้านบังยุสาขาไร่ขิงด้วยค่ะ
ฮาลาลฮาลาล
เป็นสูตรใต้นะคะ แท้ๆเลยค่ะ เพราะว่า มีเครื่องหมายฮาลาลด้วยนะคะ ก็สำหรับคนที่ จะรับประทานอาหารฮาลาลนะคะ ก็แนะนำให้มาที่ร้านนี้ได้เลยค่ะ รับรอง 100% ค่ะ
ติดไหมอ่ะ
มีการ QC แล้วทุกกล่องนะคะ
อุ้ยมาแล้ว
โอเค
ทำไม อืม
ตอนนี้ก็ ขั้นตอนนะคะการตักข้าวนะคะอันนี้เป็นข้าว สูตรข้าวหมกไก่แท้ๆนะคะของหาดใหญ่นะคะก็1ถ้วยนะคะ ใส่กล่องค่ะตอนนี้ก็ถึงขั้นตอน ใส่ไก่นะคะวางไก่ลงไป ค่ะ ไก่น่องใหญ่มากเลยนะคะใครผ่านมาทางนี้นะคะก็สามารถแวะชิมได้ตอนนี้นะคะมีจัดใส่กล่องนะคะ แล้วก็นำไปรับประทานที่บ้านค่ะเดี๋ยวหลังจากช่วงสถานการณ์โควิด -19 หมดไปนะคะก็จะเปิดให้นั่งรับประทานที่ร้านได้ค่ะก็ร้านอยู่เส้น ไร่ขิงนะคะเข้าจากปากทางวัดไร่ขิงที่ติดถนนเพชรเกษมมาสักระยะหนึ่งนะคะอยู่ประมาณกลางซอยไร่ขิงค่ะอยู่ติดกับเซเว่นอีเลฟเว่นนะคะก็สามารถมาอุดหนุนได้เลยนะคะมีทั้งไก่ทอดแล้วก็ข้าวหมกไก่ค่ะ เดี๋ยวเรา เอาน้ำจิ้มนะคะ บอกได้เลยว่าอร่อยมากนะคะ ค่ะแล้วก็จะพามาดูน้ำจิ้มของข้าวหมกไก่นะคะเป็นน้ำจิ้มที่เราทำสดใหม่ทุกวันนะคะเป็นน้ำจิ้ม ซีฟู้ดค่ะก็คือหวานแล้วก็มีรสชาติที่เปรี้ยวด้วยบอกได้เลยว่าอร่อยมากนะคะก็เคยได้มา ชิมแล้วก็มากินข้าวหมกไก่นะคะ บังยุนะคะหรือข้าวหรือไก่ทอดหาดใหญ่บังยุสาขาไร่ขิงแล้วอร่อยก็อยากจะให้ความอร่อยนี้นะคะส่งต่อไปให้บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ ผู้ป่วยนะคะเพื่อเป็นขวัญแล้วก็กำลังใจในการต่อสู้กับเชื้อไวรัสโควิด -19 นะคะแล้วก็ การทำในวันนี้เนี่ยนะคะก็ ขาดไม่ได้เลยก็คือท่านผู้ชมจากช่องบ้านสวนคุณครูนะคะที่เป็นส่วนหนึ่งของการ ร่วมสมทบทุนในวันนี้นะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวพอเสร็จจากภารกิจตรงนี้แล้วเราก็จะนำข้าวกล่องไป ส่งมอบให้กับทางโรงพยาบาลสามพรานไร่ขิงค่ะ ค่ะแล้วเราก็ขนข้าวหมกไก่นะคะขึ้นรถกันค่ะเดี๋ยวเราจะนำไปให้บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ผู้ป่วยณโรงพยาบาลสามพรานไร่ขิงกันค่ะ
แนะนำเขาหน่อย
ค่ะอันนี้ก็คุณปิ๊กนะคะเจ้าของร้านปอไร่ขิงกุ้งเผาค่ะก็จะนำน้ำดื่มแล้วก็
ค่ะสวัสดีค่ะ
ชิฟฟ่อนไปบริจาคให้กับทางโรงพยาบาลด้วยค่ะ โอ้โหค่ะ ค่ะและนี่นะคะก็เป็นข้าวกล่องทั้งหมดนะคะ ก็จะมี ข้าวนะคะ กระเพราหมูสับแล้วก็ ผัดพริกแกงไก่ไข่ต้มนะคะ รวมถึงข้าวหมกไก่ที่เรา ได้ จัดทำกันเมื่อกี้ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นน้ำดื่มนะคะ ที่ได้รับการบริจาคจากร้านปอไร่ขิงกุ้งเผาค่ะ รวมทั้งเค้กชิฟฟ่อนนะคะ ซึ่งอยู่ในรังนี้ก็เดี๋ยวจะไปบริจาคให้บุคลากรทางการแพทย์แล้วก็ผู้ป่วยณโรงพยาบาลสามพรานไร่ขิงกันค่ะ ก็ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ ก็จะไปกันค่ะที่โรงพยาบาลค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ มาถึงบริเวณโรงพยาบาลสามพรานวัดไร่ขิงแล้วนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะขน ข้าวกล่องนะคะ แล้วก็น้ำดื่มนะคะ ไปให้ทางบุคลากรทางการแพทย์นะคะ แล้วก็ให้กับ ผู้ป่วยนะคะ ที่ตอนนี้อยู่ในโรงพยาบาลสามพรานไร่ขิงนะคะ วันนี้ยอดพุ่งมากเลยค่ะ เดี๋ยวได้ โทรติดต่อเพื่อนไปแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวค่อยมาอีกรอบนึงก็ได้นะ ค่ะ ตอนนี้ก็กำลังนำข้าวกล่องนะคะ แล้วก็น้ำดื่มแล้วก็ขนมนะคะ มาให้บุคลากรทางการแพทย์ค่ะ ค่ะ
Well, I thought you forgot me, but my Bible they brought me. And the wind says, do what you wanna do. Well, I was lost till you seeked me. Now I'm found when you keep me. And the sun says, I'm in love with you. And the nurse says I'm better. Guess my heart heard your letter. And soon I'll be coming home to you. Yes, I'll get out tomorrow. There'll be joy.